ทีมพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะ ซึ่งเป็นเอกชนนั้น ถอดใจซะแล้ว ไม่เกี่ยวแล้วนะ จากนี้ไปตัวใครตัวมัน แบบนี้ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เมื่อเขาจะเอาเฟอร์รารี่ไปขนถ่าน แบบนี้ก็ตัวใครตัวมัน เมื่อทีมพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะถอนตัวซะแล้ว หลังรัฐบาลเข้าไปแทรกแซงการทำงานของแอปพลิเคชันหมอชนะ โดยไม่ยอมให้ทำงานเป็นแบบออโต้ อ้าว เฮ้ย ทำแบบนี้ทำไปได้ยังไงเนี่ย ชาวเน็ตลั่น แล้วแบบนี้จะให้ประชาชนโหลดเพื่ออะไร แล้วใครจะรับผิดชอบล่ะคราวนี้ หรือแอปพลิเคชันนี้ชักจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ หลังมีข่าวว่า ทีมพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะ ที่มีชื่อเรียกกันว่า กลุ่ม Code for Public เป็นทีมพัฒนาเอกชนที่พัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะเป็นเวลาร่วม เก้า เดือน มาวันนี้ประกาศถอดใจซะแล้ว แอปพลิเคชันนี้เดิมทีประชาชนโหลดมาใช้ ด้วยมีความเห็นว่าอาจจะเป็นเครื่องมือทำให้รู้ว่ามีความเสี่ยงมากหรือน้อยเพียงใด ทั้งทั้งที่มีคำถามเรื่องของแอปพลิเคชันนี้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลในโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น location การเดินทางไปมา เบอร์โทรศัพท์การติดต่อสื่อสาร รูปและการติดต่อสื่อสารทั้งหมดภายในแอปพลิเคชัน หลายคนก็ยังสงสัยว่าข้อมูลส่วนตัวที่มีอยู่จะปลอดภัยหรือไม่อย่างไร แต่หลังจากที่มีคำแนะนำอย่างเป็นทางการของทีมพัฒนาเอกชน ก็มีคนโหลดเรื่องนี้กันอย่างมากมาย ล่าสุดมีผู้โหลดแอปพลิเคชันนี้ ถึง สี่ ล้านครั้ง หลังจากที่มีการโหลดแอปพลิเคชันนี้จำนวนมากแล้วทำให้ฝ่ายราชการหันมาสนใจ และทำท่า เหมือนกับ อยากเข้าไปบริหารจัดการข้อมูลเอง จุดแตกหักจุดเปลี่ยนอยู่ตรงที่ว่า แอปพลิเคชันนี้ออกแบบโดยอัตโนมัติ ออกแบบโดยอัตโนมัติหมายความว่าการเกิดความเสี่ยงสูงต่ำจะเป็นไปโดยอัตโนมัติทั้งนี้เพราะเป็นเรื่องของประชาชน แอปพลิเคชันนี้ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่หลังจากที่รัฐบาลโดยภาครัฐเข้ามาแทรกแซงโดยการจะเป็นเขตพื้นที่เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอย่างไรต้องได้รับการอนุมัติ ไม่เป็นไปโดยอัตโนมัติอ้าวแบบนี้ก็แหกตากันนะสิฮะ ทางฝั่งผู้พัฒนาบอกว่า ประเด็นสำคัญคือการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของข้าราชการระดับปลัดกระทรวง บอกให้ทำตามสั่งไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็ส่งเสียงแผดเสียงแป๊ดแป๊ดแป๊ด ถึงขั้นบอกว่าถึงจะมีเฟอร์รารี่แต่ถ้าฉันจะให้ขนถ่านก็ต้องขนถ่านไม่ต้องพูดมากไปทำ แบบนี้ทำให้คนที่เขาพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ถึงกับทนไม่ไหวทนไม่ได้กันทีเดียว เราจะย้อนดูนะครับว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นมายังไงวันนี้ จะไปดูสื่อหลักอย่าง ผู้จัดการและ พี พี ที วี ไปดูที่ พี พี ที วี กันก่อนนะครับ พี พี ที วี ได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ลอยซึ่งเป็นหนึ่งในทีมของการพัฒนาแอป พี พี ที วี ได้รายงานว่า เปิดใจนักพัฒนาแอปหมอชนะหลังทีมงานอาสาประกาศถอนตัว วอนรัฐหยุดล้วงลูก พี พี ที รายงานข่าวนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เวลา สิบสองนาฬิกา กรณีข่าวทีมพัฒนาแอปหมอชนะได้ยกตัวยกทีมและยุติบทบาทในการพัฒนาแอปหมอชนะพร้อมส่งให้รัฐบาลเป็นผู้ดูแลทั้งหมด ด้านนักวิชาการอิสระซึ่งเป็นหนึ่งในทีมพัฒนาแอปหมอชนะ แฉรัฐบาลพยายามจะเข้าไปบริหารจัดการแอปทำให้กลุ่มทีมงานอาสาประกาศถอนตัว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนายลอยชุนพงทองนักวิชาการอิสระซึ่งเป็นหนึ่งในทีมพัฒนาแอปหมอชนะเล่าสาเหตุการลาออกของทีมว่าเกิดขึ้นจากรัฐบาลพยายามเข้าไปบริหารจัดการแอปหมอชนะแบบเบ็ดเสร็จทำให้ นักพัฒนาที่เป็นจิตอาสาทั้งหลายซึ่งรวมตัวกันภายใต้ชื่อ Code for Public ประกาศถอนตัวผ่าน Facebook Fanpage ของทีมงานอาสาหมอชนะ ซึ่งสาเหตุที่ประกาศชัดเจนเพราะไม่ต้องการให้ประชาชนเกิดสับสนว่ากลุ่มใดเป็นผู้ดูแลหมอชนะ ผมหวังว่าสบคคงจะเปลี่ยนใจ ก็คือกรมควบคุมโรคคงจะเปลี่ยนใจ หวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจที่ไม่ดันทุรัง ให้ทุกคนมีแต่ตัวเขียว ผมคงต้องบอกดังๆอีกครั้ง เขาไม่ได้โหลดแอปนี้เพื่อผลประโยชน์ของราชการ เขาโหลดแอปเพื่อประโยชน์ของตัวเขา คนที่เขารัก คนที่อยู่รอบข้าง เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน เราต้องช่วยกันปกป้องซึ่งกันและกัน นักวิชาการอิสระหนึ่งในทีมพัฒนา แอปหมอชนะได้กล่าว วงเล็บ ตัวเขียวหมายถึงพื้นที่ปลอดภัย ตัวส้มหมายถึงมีอันตราย แดงคือเป็นพื้นที่อันตราย อาจารย์ลอยกล่าวต่อว่า สบคไม่เคยให้ความสนใจกับแอปพลิเคชันหมอชนะเลย จนกระทั่งระยะหลังมีการดาวน์โหลดแตะหลักล้านคน วงเล็บ วันนี้ สี่ ล้านคนแล้ว จึงเริ่มให้ความสนใจ ส่วนสาเหตุที่แอปพลิเคชันนี้ต้องอยู่ภายใต้สำนักงานพัฒนา รัฐบาลดิจิทัล ทั้งที่ทีมงานพัฒนาแอปเป็นภาคเอกชน เพราะหากอยู่ภายใต้รัฐบาลจะทำให้แอปพลิเคชันดาวน์โหลดผ่าน Google Play Store และ App Store ได้โดยง่ายกว่าแอปเป็นของภาคเอกชน อาจารย์ลอยตั้งข้อสังเกตว่าการที่หน่วยงานภาครัฐเข้ามาแทรกแซงการทำงานในแอปพลิเคชัน โดยยกเลิกการจัดสีตามความเสี่ยงของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยทำให้ประชาชนที่ใช้แอปอยู่ในกลุ่มสีเขียว วงเล็บไม่มีความเสี่ยงทั้งหมด แทนที่จะแยกเป็นเหลือง เสี่ยงต่ำ ส้มเฝ้าระวัง แดงเสี่ยงสูง ตามความจริง อาจเป็นเพราะรัฐบาลต้องการป้องกันไม่ให้ประชาชนแตกตื่น ซึ่งจะทำให้การแอปพลิเคชันนี้ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชน คนที่ได้ประโยชน์คือรัฐบาลเท่านั้น เพราะถือข้อมูลไว้ทั้งหมด เขาสามารถไปสืบหาคนที่เป็นตัวส้มได้ เขาไปสืบหาคนที่เป็นตัวเหลืองได้ แต่ว่าเขาไม่บอกให้ประชาชนรู้ เขาไม่บอกให้ประชาชนรู้ว่าคุณเป็นตัวส้มแล้ว คุณเป็นตัวเหลืองแล้ว นึกออกไหม มันเลยเป็นเหตุให้ทีมทั้งสองทีม ทั้งกลุ่มช่วยกัน แล้วก็กลุ่ม Code for Public ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง แต่เขาพูดไม่ได้ เขาไม่ต้องการพูดโดยตรงกับคนระดับรัฐมนตรีปลัดกระทรวงอธิบดี เขาเลยบอกอย่างนั้นว่ายกแอปนี้ให้ราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาไม่ต้องการยุ่งอีกเลย อาจารย์ลอยเรียกร้องให้ทางรัฐบาลและสบคและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันนี้ ให้ถอนตัวจากการแทรกแซงการทำงาน เพราะหากทำเช่นนั้นจะทำให้แอปพลิเคชันหยุดพัฒนา ซึ่งตามปกติแล้วการทำแอปพลิเคชันต้องมีการอัปเดตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่การแทรกแซงของรัฐทำให้นักพัฒนาถอนตัวทั้งหมด อย่างไรก็ตาม เบื้องต้น กลุ่มนักพัฒนาแอปพลิเคชัน หมอชนะ ลบข้อมูลของผู้ใช้แอป ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลส่วนตัว รวมทั้งตัวแอปได้ปิดฟีเจอร์ ยืนยันตัวตน เพื่อป้องกันข้อมูลส่วนตัวให้กับประชาชน จะเห็นได้จากการใช้แอปพลิเคชันหลังจากนี้ ผู้ใช้รายใหม่จะไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเข้าระบบแล้ว แบบนี้ท่าทางจะยุ่งกันใหญ่แล้วนะ วุ่นวายทีเดียว ฮ่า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  ในเรื่องราวดังกล่าว ผู้จัดการออนไลน์ได้รายงานข่าวว่ากลุ่ม Code for Public ถอนตัวแอปดังหมอชนะ เจอปลัดพูดถึงเธอมีเฟอร์รารี่ฉันก็จะเอามาขนถ่าน สะพัดกลุ่ม Code for Public ทีมงานเอกชนพัฒนาแอปหมอชนะ เตรียมยุติบทบาทในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า แฉถูกแรงกดดันจากรัฐมนตรีปลัดกระทรวงและผู้อำนวยการหลายหน่วย ล้วงลูก แถมเจอหน่วยงานระดับกรมเมินเปลี่ยนสถานะคนไข้จากเสี่ยงต่ำเป็นติดเชื้อ อ้างไม่ใช่หน้าที่ แถมตอนย้ายงานออกมาเจอปลัดหน่วยงานหนึ่งพูดว่าถึงเธอมีเฟอร์รารี่ฉันก็จะเอามาขนถ่าน บอกให้ทำตามสั่งไม่ต้องคิด ทวิตเตอร์ของนายปรัชญาอ่อนเอก ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทีมงานพระเอกชนพัฒนาแอปหมอชนะออกมาแฉเรื่องผู้ใหญ่ล้วงลูกหนักเลย พร้อมเปิดเผยข้อความที่สนทนาที่กล่าวถึงกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Code for Public ซึ่งเป็นกลุ่มพัฒนาซอฟต์แวร์อิสระระบุว่า วันนี้ทางกลุ่ม Code for Public ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะได้ออกแถลงการณ์ขอวางมือและยุติบทบาททุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับแอปหมอชนะในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า สาเหตุการยุติบทบาทของอาสาสมัครกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ เท่าที่ทราบมาจากสาเหตุสองประการ ประการแรกแรงกดดันของผู้ใหญ่ระดับรัฐมนตรีปลัดกระทรวง ที่รวมถึงอำนาจในการควบคุมและกำหนดอนาคตของแอปพลิเคชันหมอชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากทีมงานที่สร้างแอปมากับมือ ประการที่สองจากการใส่เกียร์ว่างของเจ้าหน้าที่หน่วยงานระดับกรมที่ได้รับหน้าที่ในการเปลี่ยนสถานะการติดเชื้อของคนไข้จากเสี่ยงต่ำเป็นติดเชื้อทำให้เกิดกรณีคนไข้ติดเชื้อนอนโรงพยาบาลแต่ยังมีสถานะเสี่ยงต่ำโดยทราบมาจากว่ามีคำสั่งของอธิบดีกรมที่ออกปากว่าไม่ใช่กงการอะไรของกรมที่จะไปแจ้งว่าใครติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ รู้สึกหดหู่และสิ้นหวังกับความมืดบอดทางความคิดและทัศนคติส่วนตัวของบุคคลเหล่านี้ผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ที่แม้ในยามวิกฤตสาหัสของประเทศชาติก็ยังเห็นสวัสดิการของประชาชนที่จ่ายภาษีเลี้ยงดูพวกเขาเป็นอันดับท้ายสุดเหมือนเดิม อีกข้อความหนึ่งระบุว่าคนที่จะออกมาบงการยึดแอปพลิเคชันหมอชนะในวันนี้บอกกับทีมงานที่ไปพบตอนที่จะย้ายงานออกมาจากสพรวงเล็บสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลมาให้ดู โดยมี เอ็น ที บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติเป็นคนรับ ว่าถึงเธอจะมีเฟอร์รารี่ฉันก็จะมาเอามาขนถ่าน ปลัดกระทรวงบอกว่าให้ทำตามสั่งไม่ต้องคิด แล้วก็แผดเสียงแผดเสียงดังๆ ปลัดแผดเสียงแบบน่าเกลียดมาก แล้วมันก็เป็นที่มาของโพสต์ข้างบนดังกล่าว สำหรับโพสต์ที่เป็นตัวปัญหา นั่นคือเนื้อหาใจความที่ผู้จัดการได้นำเสนอ ในเรื่องราวดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิเช่น ขอขอบคุณทีมผู้พัฒนาแอปมากๆครับ แอปเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการมาก แต่ถ้าใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือผิดวิธีก็คงเป็นโทษต่อผู้ใช้แอปเอง ดังนั้นดูจากการทำงานและผลงานต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่ไว้ใจและไม่โหลดแอปครับ จากแอปดีๆตอนนี้จะกลายเป็นหมาแมวฝังชิปที่คอนึกภาพออกใช่ไหม ทำไมถึงว่าเช่นนั้น แอปดีๆถูกเปลี่ยนมือไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ พวกเราก็เหมือนโดนฝังชิปนั่นแหละ บางทีไปจุดเสี่ยงแล้วเสือกไม่เตือน ขอบคุณที่ทำเพื่อทุกคน ขอบคุณในความเสียสละ ขอบคุณในความทุ่มเทที่ผ่านมาครับ ภาครัฐเหมือนชุบมือเปิบมาฮุบเป็นของตัวเองซะอย่างนั้น รัฐต้องเอารัฐมนตรีที่เก่งที่ทำงานเป็นมาทำงาน ไม่ใช่แต่งตั้งมาเพราะเลียเก่ง เพราะคอยสืบเสาะหาผู้ด่านายกผ่านโซเชียลเก่ง และไม่ใช่แต่งตั้งต่างตอบแทนที่เป่านกหวีดเก่ง ที่ช่วยเขาล้มรัฐบาลที่มาจากประชาชนเป็นส่วนใหญ่ที่เลือกตั้งเข้ามา สรุปสั้นๆ รัฐเอาไปดูแลเอง ดังนั้นฟีเจอร์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ ทางทีมไม่เกี่ยวข้องแล้ว ถ้ามองในแง่ร้าย แอปมีคอนเซปต์ดี แต่ไม่ตรงจริตกับฝ่ายรัฐ รัฐจึงต้องการควบคุมด้วยตัวเอง Data Privacy ของ User จะปลอดภัยไหม เมื่ออยู่ถูกคนครับ แต่ที่เห็นเห็นไม่น่าจะปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวเลยนะคะ นึกถึงข้อมูลส่วนตัวดีกว่าไหม อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง คนพัฒนาแอปมีแต่คนเก่งๆ คิดมาแล้วสำเร็จแล้ว ไม่เสียใจหรอกค่ะ ถ้ามันถูกต่อยอด แต่นี่กลับถูกลดทอนการทำงานของแอปลง Uninstall คือทางออกของทุกคน แต่ผมคิดต่าง เขาอาจจะไปลบความสามารถในการแจ้งเตือนบางอย่าง ลดประสิทธิภาพของแอป เพื่อให้เหมาะสมกับรัฐ ไม่ได้ดูถูกหรือดราม่านะครับ แต่ข่าวภาครัฐหรือหน่วยงานรัฐ โดยเฉพาะยุคนี้ หลายๆหน่วยงานมีความน่าเชื่อถือน้อยมาก แถมไม่ค่อยชอบที่จะเอาคนเก่งไปทำงาน อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ปลอเรื่องข้อมูลส่วนตัว ผมคิดว่าภาครัฐมีของเราทุกคนตั้งแต่เกิด หมายถึง Data Privacy อันนี้น่าคิดครับ ตั้งแต่แรกเลยนะ ก่อนที่จะรู้จักส่วนหนึ่งแอปนี้พาดด้วยชื่อไทยชนะกับหมอชนะ ด้วยชื่อที่สอดคล้อง มันทำให้คนเข้าใจไปว่ามีภาครัฐอยู่เบื้องหลัง แอปเลยโดนตั้งคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูล สุดท้ายมาวันนี้โดนรัฐกลืนกินไปเรียบร้อย ความเชื่อมั่นต่อแอปหายไปแน่นอน คิดเหมือนกันเลยค่ะ ความเสียสละต่อสังคมมันต่างกัน จะมีแอปไว้ทำไม อีกแอปหลอกลวงมีแต่ข้อมูลแหกตาประชาชน ดูแลให้ตัวเองให้ดีที่สุดโว้ย รัฐบาลแบบไทยๆ คนไทยเก่ง ไม่แต่ไม่ได้สนับสนุนเต็มที่เพื่อประเทศชาติแบบจริงจัง นักการเมืองทำไมไม่ดูข่าวต่างประเทศเลย มัวแต่มัวเมาอำนาจกันขนาดนี้เหรอ ดูรัฐมนตรี ไอ ซี ที ของไต้หวันสิ แนวคิดการบริหารของบ้านเราไม่ติดโผเลย เด็กไทยเรียนเก่งเลยหยุดพัฒนา เสียโอกาสสมองไหลไปเยอะ พูดคำเดียว เสียความรู้สึกเหมือนปล้นเด็กอีกรอบ เจตนารมณ์ในการทำแอปของพวกคุณดีมาก สามารถติดตามความเสี่ยงต่างๆได้ แต่พอโดนยึดไปแถมเปลี่ยนเป็นไม่มีการอัปเดตสถานะคนติดเชื้อ เท่ากับแอปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนอีกแล้ว แถมเป็นช่องว่างให้รัฐแท็กไทม์ไลน์ทุกอย่างได้อีก ละเมิดสิทธิ์ต่างๆ โดยโดยอ้างโรคระบาดบังหน้า เห็นใจทีมผู้พัฒนานะ ในฐานะเราเองก็เป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันอื่นๆเหมือนกัน เราจะทำตามสัญญา เสียงเพลงก็ลอยมาในหัว ลบเลยครับ ลบทันที ก็นั่นแหละ ต้องตั้งคำถามว่าทำไมมีวิกฤตคนไม่ไว้ใจรัฐ เพราะรัฐทำตัวไม่น่าไว้ใจเอง มันเหมือนที่จีนไหมที่จะให้ตำรวจสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลของแอปเพื่อตรวจจับวัยรุ่นกลุ่มมั่วสุมต่างๆ ในหมู่บ้านมีคนติดเชื้อและเสียชีวิตก็ very low risk ลบแอปออกไปแล้ว อ้าว ขนาดมีคนติดเชื้อและเสียชีวิตยังไม่มีความเสี่ยงอีกหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า บายบาย สรุปรัฐตอแหล เมคตัวเลขในแอป คุมเองหมดจ้า แล้วนี่จะโหลดไปเหรอตอนนี้ บายบาย ขอบคุณสำหรับแอปดีๆ ตอนนี้คงต้องลาจากกันแล้ว เพราะมีประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัว ไม่ค่อยไว้ใจรัฐบาลเลยครับ ควรเปิดให้เอกชนหรือกลุ่มอาสาที่น่าเชื่อถือ คอยตรวจสอบการบริหารจัดการแอปของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด วันนี้สายไปแล้วสำหรับรัฐบาลนี้ ในเมื่อวันนี้ประเทศนี้บริหารจัดการโดยใช้มาเฟีย มาเฟียสามารถสั่งผบตร วันนี้มีคนมาชี้นิ้วสั่งได้ชอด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  ข้อมูลต่างๆที่ แอปพลิเคชันนี้เข้าถึง ไม่มีใครปกป้องไม่มีใครดูแล ยิ่งทีมพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ประกาศถอนตัวชัดเจนแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าตัวใครตัวมันละครับ ลบเลยลบทันที อย่ารอช้า แอปพลิเคชันนี้มีไว้เพื่อเตือนว่าตรงไหนมีความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยง แต่วันนี้เป้าหมายนี้ เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะรัฐบาลไม่อยากให้ประกาศ แบบอัตโนมัติ หมายถึงการควบคุม ขนาดมีคนตายอยู่ในหมู่บ้านยังไม่มีความเสี่ยง แล้วที่ไหนมันจะมีความเสี่ยง ไปไหนก็เขียวตลอดอย่างนี้ บ๊ายบาย ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ